วันนี้เราจะมาขจัดคราบกระเป๋ากันนะคะ ลูกค้าขึ้นราทั้งใบเลยนะคะ เห็นไหมคะ ขึ้นราหมดเลยนะคะ ทั้งข้างนอกข้างใน ข้างในก็เป็นลายอย่างนี้เลยนะคะ เราจะใช้คู่เก่งนะคะ น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ จะใช้ขจัดคราบราที่ติดที่กระเป๋านี่นะคะ ส่วนผสมน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวหนึ่งส่วนไฮเตอร์มาเลหนึ่งส่วนได้นะคะ ลูกค้าใส่ผ่านน้ำลงไป ตีน้ำยาให้เข้ากันแล้วเราก็เอาน้ำยามาทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดเสร็จแล้วจะมาให้ดูผลงานกันนะคะว่าคราบราที่ติดอยู่ที่กระเป๋า จะกลับมามีราอีกไหมนะคะ เดี๋ยวจะมาดูผลงานกันอีกรอบนึงค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่ใช้คู่เก่งน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ ขจัดคราบราที่กระเป๋านะคะ อันนี้กระเป๋าแห้งแล้วนะคะ ลูกค้า คราบราก็ไม่ขึ้นมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ขจัดคราบราหมดทั้งนอกทั้งในเลยนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ใช้ไฮเตอร์มาเลขจัดคราบรานะคะ เราไปซักหรือเราไปทำความสะอาด พอแห้งคราบราก็กลับมาอีก ก็เลยจะแนะนำให้ใช้ชุดนี้นะคะ นี่คือวิธีการสาธิตที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ